อร่อยมากๆเลยค่ะ มองเห็นไหมคะ ดูสิคะ นี่ก๋วยจั๊บกับมีหนังหมูด้วยสิ ค่ะมีไข่หมูกรอบอร่อยอร่อยเลย ชอบมากเลยค่ะหมูกรอบ ค่ะ อร่อยหัวใจ อืม อร่อยมากเลยค่ะ ใส่น้ำตาลทรายนะคะ เพราะว่าน้ำซุปส่วนมากเขาจะมีความหวานอยู่แล้ว เราผู้สูงอายุก็พยายามกินน้ำตาลให้น้อย อร่อยมากๆเลยค่ะ มองเห็นไหมคะ ดูสิคะ นี่ก๋วยจั๊บกับมีหนังหมูด้วยขอปรุงด้วยพริกน้ำส้มนิดนึง กรุณาจะเก็บขยะ อร่อยมากๆเลยค่ะ มองเห็นไหมคะ ดูสิคะ นี่ก๋วยจั๊บกับมีหนังหมูด้วย ก็ใส่พริกป่นหน่อยนึงค่ะ กรุณาจะไม่ใส่ค่ะ อร่อยแบบนี้ค่ะขยะมันจะได้ไม่เลอะเทอะแล้วมันก็จะได้เก็บง่าย ค่ะอืมนะ อืม น่าจะเป็น ที่สุดค่ะ โอ้โหน่าทานมากๆเลยค่ะก๋วยจั๊บชามนี้อืม มีเต้าหู้ด้วยอร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่รับดูคลิปรับชมคลิปจนจบดูโฆษณาให้ด้วยขอบคุณมากๆเลยค่ะ อืม หมูกรอบเลยค่ะเห็นไหมคะ อร่อยมากเลยค่ะ หมูกรอบอร่อยอร่อยเลย ชอบมากเลยค่ะหมูกรอบ ซิ ค่ะมีไข่ง่ายเลย คนเดียวอยากหิวเมื่อไหร่ก็ทาน ค่ะ น้ำซุปร้อนๆเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ มองเห็นไหมคะ ดูสิคะ นี่ก๋วยจั๊บกับมีหนังหมูด้วย น่าทานมากๆเลยค่ะ อืมโอ้โหก๋วยจั๊บร้อนๆค่ะ เห็นไหมคะก๋วยจั๊บชามโตๆนะ อร่อยมากๆเลยค่ะ มองเห็นไหมคะ ดูสิคะ นี่ก๋วยจั๊บกับมีหนังหมูด้วยค่ะ อืม ขอปรุงด้วยอ่ะพริกน้ำส้มนิดนึง กรุณาจะเก็บขยะใส่น้ำตาลทรายนะคะ เพราะว่าน้ำซุปส่วนมากเขาจะมีความหวานอยู่แล้ว เราผู้สูงอายุก็พยายามกินน้ำตาลให้น้อย อืม หมูกรอบเลยค่ะ เห็นไหมคะ ซื้อ ค่ะ มีไข่ น่าทานมากๆเลยค่ะ อืมโอ้โหก๋วยจั๊บร้อนๆค่ะ เห็นไหมคะก๋วยจั๊บชามโตๆนะ อืม หมูกรอบเลยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็ โอ้มีไส้ด้วยค่ะ อืมนะ น่าจะเป็นเนี่ย อืม หมูกรอบเลยค่ะ เห็นไหมคะ ว้าว น่าทานมากเลย อืม ซื้อ ค่ะ มีไข่หน่อยนึง ปรุงด้วยค่ะ กรุณาชอบกินเปรี้ยวค่ะ แค่นี้เอง ค่ะ โอ้ ว้าว น่าทานมากเลย ขอปรุงด้วยอ่ะพริกน้ำส้มนิดนึง กรุณาจะเก็บขยะแค่นี้เอง ค่ะ โอ้ ว้าว น่าทานมากเลย ค่ะ อร่อยกรอบอร่อยอร่อยเลย ชอบมากเลยค่ะหมูกรอบ ค่ะ อืม น่าทานมากๆเลยค่ะ อืมดูก๋วยจั๊บร้อนๆค่ะเห็นไหมคะก๋วยจั๊บชามโตๆนะ อร่อยมากเลยค่ะ มาดูมื้อกลางวันของกรุณาค่ะ นี่ค่ะ คือก๋วยจั๊บค่ะเอา นี่ค่ะ เก็บถุงขยะไม่ให้เปลืองพื้นที่พอเราแกะเสร็จแล้วก็พับให้มันเล็กๆค่ะหนังยางที่มัดมากับถุงแล้วก็มัดไว้เลย ขยะเราก็เหลือขอปรุงด้วยเออพริกน้ำส้มนิดนึง กรุณาจะเก็บขยะ ขอปรุงด้วยเออพริกน้ำส้มนิดนึง กรุณาจะเก็บขยะ อืมอร่อยค่ะ อืม เดี๋ยวลองกิน ไข่หน่อยสิ ค่ะมีไข่กรอบอร่อยอร่อยเลย ชอบมากเลยค่ะหมูกรอบ ค่ะ อืม ขอปรุงด้วยเออพริกน้ำส้มนิดนึง กรุณาจะเก็บขยะ อืม หมูกรอบเลยค่ะเห็นไหมคะ น่าทานมากเลย อืม กรุณาก็ไม่ได้ใส่อะไรมากค่ะ ขอใส่ปรุงด้วยน้ำส้มนะแล้วก็ใส่พริกป่นหน่อยนึงค่ะ กรุณาจะไม่ใส่ อร่อยมากเลยค่ะ อืมนะ อืม น่าจะเป็นเนี่ย อร่อยมากเลยค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ อืมดูก๋วยจั๊บร้อนๆค่ะ เห็นไหมคะก๋วยจั๊บชามโตๆนะ น่าทานมากๆเลยค่ะ อืมดูก๋วยจั๊บร้อนๆค่ะ เห็นไหมคะก๋วยจั๊บชามโตๆนะ อืม ตับ อืมอร่อยค่ะ อืม เดี๋ยวลองกิน ไข่หน่อยหมูกรอบอร่อยอร่อยเลย ชอบมากเลยค่ะหมูกรอบ